ก็กลับมาพบกันในคลิปสอน Affinity Photo บน iPad นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการทำแถบสียืดๆแบบนี้นะครับ ข้างๆเนี่ยนะครับ ก็ขั้นแรกเลยก็หารูปมาก่อนนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นรูปคนกำลังกระโดดอยู่นะครับ เราจะมาทำการไดคัตก่อนนะครับ โดยเลือกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ เลือกที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ปาดลงไปเลยครับ ปรับหัวพอประมาณครับ ปาดไปนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่เนียนนี่ก็ยัง ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามา รีไฟล์ทีหลังได้นะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วก็กด Refine ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับหัวพอประมาณนะครับ แล้วก็ปาดไปตามบริเวณที่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับ พอได้ตามต้องการแล้วเราก็กดถูกข้างล่างนะครับ แล้วก็เราก็กลับมาที่ไอคอนนี้นะครับ กดจุด3จุดแล้วก็ เลือก Duplicate Selection นะครับ เราก็จะได้ layer คนเปล่าๆมาแล้วนะครับ แล้วก็ deselect ไปนะครับ ต่อไปให้เรากลับมาที่ไอคอนตรงนี้ครับ selection แล้วก็เลือก ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วให้เรามาตีบริเวณที่มันเป็น ตัวคนเนี่ยนะครับ สีๆนะครับ ความกว้างนิดเดียวพอนะครับ แต่ว่าพยายามทำให้ครอบคลุม สีของ รูปเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ กลับไปที่ไอคอนนี้ครับ กด จุด3จุดแล้วก็เลือก Duplicate Selection นะครับ เราก็จะได้ layer ตรงนี้มานะครับ แล้วก็กด deselect ไปนะครับ ต่อไปให้เราเลือก layer ตรงนี้นะครับ เลือกตรงลูกศรตรงนี้ แล้วเราก็ยืดเลยครับ ยืดออก เราจะเห็นว่ามันเป็นแถบสีขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ยืด ให้เต็มเลยก็ได้นะ ต่อไปเราจะทำให้มันเป็นวงกลมนะครับทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่ ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วก็หา distortion นะครับ เลื่อนลงมา หาตรงนี้นะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ที่มันเป็นกลมๆนะครับ เราก็กดลงไปนะครับ เราจะเห็นว่ามัน ไม่ชัดนะครับ มันจะเบลอนะครับ เราจะมา แก้มันก่อนนะครับ โดยการย้อนกลับก่อนนะครับ ให้เรามาที่ layer แถบสีของเรานะครับ ยืดมันออกไปให้สุดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ พอเรายืดเต็มแล้วนะครับ เราก็กด ข้างบนนี้นะครับ แล้วเลือก Merge Visible นะครับ ทีนี้เราจะได้ layer แถบสีนี้มาแล้วนะครับ แถบสีนี้เราก็ปิด ลบไปได้เลยนะครับ แล้วเราลองกลับไป ที่เดิมนะครับ ไอคอนตรงนี้ เราเลือกที่เดิมนะครับ วงกลมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นวงกลมที่ ชัดขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาคือ มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ วิธีแก้ก็คือย้อนกลับก่อนนะครับ ย้อนกลับมาที่ ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็ เลื่อนขอบด้านล่างขึ้นไป นิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่ไอคอนเดิมครับ เลือกวงกลมเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ เราจะได้เป็น วงกลมที่ไม่มีขอบมาแล้วนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อน layer วงกลมนี้มา ล่างคนนะครับ แล้วเราก็ ปรับขนาดให้พอดีกับตัวคนนะครับ ก็ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะลบ ด้านบนนี้ออกไปนะครับ วงกลม ส่วนด้านบนนี้ครับ มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดที่ Mask Layer นะครับ แล้วเราก็แตะที่ Mask Layer นะครับ แล้วก็มาเลือกพู่กันตรงนี้นะครับ ใช้สีดำทาลงไปนะครับ บริเวณที่เราไม่เอานะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะปรับอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันดูสวยงามหน่อย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมา ทำเงานะครับ เงาของคนที่ตกกระทบลงไปใน แถบสี วงกลมข้างหลังนะครับ ผมก็จะ กดบวกแล้วก็เลือก เพิ่ม layer มาอีก layer หนึ่งนะครับ เอามาไว้ ด้านล่างคนนะครับ แต่ไว้ ด้านบนของแถบสี อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้สีดำนะครับ ค่อยๆทาลงไปนะครับ โฟลนิดเดียวพอ Hardness ก็นิดเดียวนะครับ ค่อยๆระบายไป บริเวณที่ ควรจะมีเงานะครับ เราจะเห็นว่า มันจะเกินออกมานอกวงกลมนะครับ เราก็จับ layer นี้ยัดเข้าไปนะครับ ใน layer ของแถบสีนะครับ มันก็จะไม่เกินออกมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาทำเงาด้านล่างนะครับ จะมาที่ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่วงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ลาก ขึ้นมานะครับ ถ้าของใครมันไม่เป็นสีดำแบบนี้เราก็มาเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปก็จะมาทำให้เงามันเบลอหน่อยครับ โดยการมาที่ ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เบลอนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Gaussian Blur นะครับ แล้วเราก็ปรับความเบลอนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดถูกไป ทีนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนสีพื้นหลังหน่อยนะครับ โดยการ create fill layer ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสีตามใจชอบเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ มีขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ